ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเราออกจากบ้านนะ นั่งรถยนต์นั่งรถไฟอะไรก็ตามเถอะ ช่วงนั้นก็มีเวลาแล้ว ยืนอยู่ในรถไฟภาวนาได้ไหมก็ได้ แต่ถ้าไปยืนดูมือถือมันก็ทำไม่ได้ นั่งรถยนต์นั่งรถเมล์อะไรนะก็ภาวนาได้ เวลาขับรถนะรถติดก็ภาวนาได้ ไปถึงที่ทำงานนะลงจากรถเดินขึ้นตึก ตรงนี้ก็ภาวนาได้ ทุกก้าวที่เดินนะมีสติไว้มันก็คือการปฏิบัติแล้ว ขึ้นไปถึงไขกุญแจโต๊ะนะ เปิดคอม บูตเครื่อง ตรงนี้ก็ภาวนาได้ยังไม่ได้ทำงาน ไปชงกาแฟมากินสักแก้วหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำงาน นี่พอเรา ภาวนาไม่เป็นนะ เราทิ้งหมดเลยเวลา เล็กเวลาน้อยเนี่ยทิ้งหมด เวลาเดินทางตอนเช้าบางทีเป็นชั่วโมงนะ น่าทิ้งเปล่าๆไปแล้ว เล่นมือถือไป หรือก็ใจลอยฟุ้งซ่านไป เสียตายฟรีไปชั่วโมงนึงละ เวลากินข้าว พักกลางวันไปกินข้าว ก็ภาวนาได้ เข้าไปในโรงอาหาร เห็นอาหารอันนี้ก็เบื่อเห็นอันนี้ก็เบื่อนะใจไม่ชอบอะไรเงี้ย เบื่อรู้ว่าเบื่อนั่นก็คือปฏิบัติ หลวงพ่อไม่รู้สึกเลยนะว่าเราไม่มีเวลา ตอนทำงานเนี่ยงานหลักจริงๆนะคือทำ เอกสารประชุมการหาข่าวหาข้อมูลแล้วมาทำเอกสาร เสนอแนะ นโยบายและแผนงานต่างๆ แล้วก็ภารกิจหลักอีกอันก็เรื่องประชุม ประชุมเช้าประชุมกลางวัน เอกสารเราเสร็จแล้ว นะ งานทั้งหมดเตรียมเสร็จแล้ว มีเวลาว่าง รอกรรมการมาประชุม ตรงนี้ก็ปฏิบัติได้ เห็นหน้าคนที่มาประชุม รู้จักกันอยู่แล้วนะแต่ละคนเป็นยังไง บางคน เก่ง ข้อมูลก็ดีความคิดก็ดี เวลามาประชุม ได้ประโยชน์ เราเห็นคนนี้เดินเข้าห้องประชุมมา เราก็ดีใจแล้ว ดีใจรู้ว่าดีใจ นี่คือการปฏิบัติ บางคนพอเห็นหน้านะโอ้ยเวรนี่มาอีกแล้ว พูดยาว มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ บางคน เวลา ศึกษาพิจารณาอะไรนะชี้ปัญหามีปัญหางี้มีปัญหางี้มีปัญหางี้ สาเหตุคืออะไรไม่รู้ ทางออกจะแก้ปัญหาคือจะแก้สาเหตุของปัญหาจะทำอะไรบ้างไม่มี ชี้แต่ปัญหา เหมือนทุกวันนี้นะลองไปดูในโซเชียลชี้ปัญหา แต่ไม่มีข้อมูล ที่จะวิเคราะห์หาทางออกได้ ชี้ปัญหาใครก็ชี้ได้ ชี้ถูกชี้ผิดอะไรก็ปัญหาเท่านั้นเพราะปัญหามันมีเต็มโลก นี่พอไอ้คนที่พูดไอ้นั่นก็ปัญหาไอ้นี่ก็ปัญหาทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ แล้วถามว่าจะทำอะไรทำไม่ได้ ไปคิดเอาก็แล้วกันอะไรเงี้ย เสียเวลาฟัง เนี่ยพอเจอหน้าคนอย่างนี้นะ ใจเราก็เอียน ถ้าอ้วกได้คงอ้วกอะเบื่อเสียเวลามากเลยคนอย่างนี้มาประชุม ใจไม่ชอบ รู้ว่าไม่ชอบนี่คือการปฏิบัติ เห็นไหมการปฏิบัติไม่ใช่แค่เรื่องนั่งสมาธิเดินจงกรมนะ ถ้าเรานั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่แต่เราไม่มีสตินั่นไม่เรียกว่าการปฏิบัติ หลวงปู่มั่นท่านบอกว่า มีสติคือมีการปฏิบัติขาดสติคือขาดการปฏิบัติ นี่ท่านพระกรรมฐานนะ ท่านพูดออกมานี้ตรงเป๊ะเลย